สำหรับแบรนด์ถัดมานะคะกลับมาฝั่งอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับแบรนด์ Kiehl's นะคะหลายๆคนชอบแล้วก็ love แบรนด์นี้มากเพราะออกแนว Serious Skin Care แน่นอนนะคะคือทำออกมาเพื่อแบบปัญหาผิวต่างๆเลยสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะเป็นของ gift นะคะในช่วงเวลานี้นะคะไม่ใช่แค่ถุงผ้าธรรมดานะคะแต่ว่าเป็นถุงผ้าที่บุด้วยนะจะบอกว่าเป็นรูปเป็นทรงนะคะเนี่ยเป็นทรงนะไม่ใช่แบบวางแล้วเหี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะคือเขาบุด้านในนะคะเป็นเป็นเขาเรียกผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ยกันน้ำคือน้ำทั้งไม่เข้าและน้ำทั้งไม่ออกอะถ้าคุณใส่น้ำไปมันก็น่าจะเก็บกักได้พอสมควรนะเนี่ยนะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่สวยๆของเขาเนี่ยนะเวลาถืออย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบ ดูสิสดใสขนาดไหนนะคะอ่ะสำหรับอันนี้วางไว้ก่อนนะแล้วก็สำหรับของที่ให้มาเนี่ยนะคะจะเป็นอันนี้นะคะ Kiehl's นะคะอยู่ในกล่องเล็กกล่องทินเป็น Dermatologist Solution นะคะคือเขามีการฉลองค่ะ เขาบอกว่า Kiehl's เนี่ยนะคะทำการฉลองครบรอบ สิบ ปีในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Dermatologist Solution นะคะก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ผิวหนังเขาเป็นคนช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกพามิสเตอร์โบนนะคะจัดเซอร์ไพรส์แคมเปญผ่าน hashtag Thanks Kiehl's นะคะแทนความขอบคุณและความไว้วางใจที่ทุกลูกค้าทุกท่านมีให้กับ Kiehl's นะคะเป็นการฉลองนี้ปุ๊บก็ แฟน Kiehl's นะคะจะได้พบกิจกรรมที่น่าสนใจโปรโมชั่นสุดคุ้มแล้วก็สะสมสแตมป์นะคะเพื่อรับของขวัญพิเศษทันทีนะคะที่ Beauty Hall ระหว่างช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสอง กันยายน ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะผ่านไปแล้วกว่าถึงจะได้โพสต์วิดีโอนี้นะคะก็ ยังยังไม่จบนะคะโดยที่ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ของเขาอะเท่าที่ทราบนะคะก็คือมีอยู่หลายตัวเหมือนกันแต่ตัวที่เขาเน้นในเซตที่วันนี้ที่ส่งมาให้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Powerful Strength Line Reducing Concentrate นะคะที่ได้รับการเปิดตัวเป็นผลิตภัณฑ์สูตรแรกของกลุ่มผลิตภัณฑ์นี้จึงขอนำเสนอตัวนี้นะคะให้ได้มาลองใช้กันดูกับในวิดีโอนี้ของพิมพ์นะคะเขาบอกว่าเป็นตัวที่ถูกกำหนดสูตรขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้า นะคะก็ สิบ ปีที่แล้วเนาะก็เขาฉลองครบ สิบ ปีเป็นการมอบวิตามินให้ผิวที่ต้องการที่จะลดเลือนริ้วรอยเนี่ยนะคะมีวิตามินซีบริสุทธิ์นะคะที่เป็น L-ascorbic acid ที่ระดับความเข้มข้นถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะแล้วก็ เรือทำให้เสถียรแล้วก็มีการเปิดตัวมา สิบ ปีแล้วโอเค นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าพิสูจน์แล้วว่าไม่เพียงกำไม่เพียงแต่จัดการปัญหาริ้วรอยนะคะแต่ยังแสดงให้เห็นด้วยว่าช่วยปรับปรุงเนื้อผิวนะคะแล้วก็ความเปล่งปลั่งของผิวเราเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญชุดผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะได้รับความร่วมมือจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบลาบลาจบไม่เป็นไรนะคะสำหรับเจ้าตัว Powerful Strength Line Reducing ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาทำเป็นรุ่นพิเศษนะคะโดยอันนี้เนี่ยเป็นขนาดบรรจุ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะอยู่ราคาที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายที่ Kiehl's ทุกสาขานะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากซื้อแล้วก็สามารถที่จะไปดูที่เคาน์เตอร์ของ Kiehl's เลยค่ะเขาจัดมาสวยงามมีpotpourri มีอะไรต่อมีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเจ้า Concentrate นี่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็บนกล่องเนี่ยก็จะมีmarking ชัดเจนว่านี่จะเป็นรุ่นฉลองครบ สิบ ปีนะคะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ มีขวดเล็กขวดน้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยจะมาอัดขวดใหญ่ไปเลยทีเดียวนะคะ จะได้แบบชัดเจนนะคะ ใช้แล้วแบบริ้วรอยต้องลดต้องเลือนนะคะ อันนี้พิมก็เตรียมรอใช้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องริ้วรอยมันรอกันไม่ได้นะ มันมาแล้วมันมาเลยนะคะ แล้วมันก็หายไปจากหน้าเรายากด้วย นอกจากนั้นนะคะ ก็คือจะมีพวกสินค้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยสำหรับแบรนด์ Kiehl's เป็นหนึ่งแบรนด์ที่พิมชอบตรงที่เขาไม่งก อันนี้ อันนี้พูดกันตรงๆเขาไม่งกนะ คุณเดินเข้าไปในร้านของเขาอย่างเงี้ย บอกคุยกันเรื่องสภาพผิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีการปรึกษา consultation ซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยเขาจะมี sample ให้คุณ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้นอย่างเงี้ยออกไปใช้นะคะ แล้วก็พวกตัว tester อะไรทั้งหลายเงี้ยเขาจะวางแบบจัดเต็มเสมอนะคะ แบบไม่ใช่แบบพอไปปั๊มเสร็จ มันหมดแล้วปั๊มจนเหี่ยวขวดแบบเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นะคะเขาจะแบบค่อนข้างจะ ใส่ใจนะคะ เรื่องประสบการณ์ของลูกค้าในการเข้าไปที่ร้าน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวร้าน Kiehl's ถึงแม้จะมีตัวเขาเรียกอะไรโครงกระดูกยืนอยู่หน้าร้าน แล้วก็ใส่เสื้อกาวสีขาวก็ตามนะคะสำหรับที่ให้มาเพิ่มเติมที่เป็นอันเล็กๆตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะสำหรับคุณคุณที่แบบว่าโอ้ไม่ได้จุดด่างดำเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้นะคะ และเห็นชอบมากเลยเพราะอันนี้เขาให้มาเป็นแบบเหมือนกับของเล็กอ่ะของเล็กของจิ๋วนะคะ นี่ขนาดที่ให้มาหุ้ยของจิ๋วแต่ก็ไม่จิ๋วนะ นี่ให้มาตั้งขนาด สี่มิลลิลิตร นะคะ แต่มันใส่มาในเพื่อที่มันเป็นซองแบบนี้นะ เออ น่ารักมากเลย เอาไปรวมกับคอลเลกชันของจิ๋วพิมพ์นะคะ เผื่อจะเดินทางไปไหนมาไหนนะ อันนี้ work นะคะ ชอบชอบของที่แบบเป็นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็อีก สอง อันนะคะ ที่อยู่ใน Dermatologist จริงๆ แล้วตรงเนี้ยสามทำไมมันหายไปไหนอันหรือเปล่า ทำไมมันขาดไปหนึ่งหนึ่งอย่างนะคะ ไม่เป็นไรนะ ก็คืออันนี้แล้วถูกไหมแล้วก็มีอีก สอง อันนะคะ อันนี้จะเป็น Kiehl's Ultra Light Daily ยู วี Defense Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ เป็นกันแดดที่หลาย ๆ คนชื่นชอบแล้วก็รักมากนะคะ พอเล็กขนาดนี้ก็เตรียมเก็บเอาไว้เวลาไปต่างประเทศเลยเนาะอันถัดไปนะคะ เป็น Hydro Plumping Retexturizing Retexturizing Serum Concentrate นะคะ อันนี้ก็หลาย ๆ คนกรีดร้องเช่นกันบอกพอใช้แล้วแหมผิวมันฟูขึ้นมาเลยค่ะพี่อะไรอย่างนี้นะคะแหมแต่ละคนเห็นผลกันชัดเจนอันนี้พิมพ์ก็แบบว่ารอไม่ไหวแล้วนะคะ พอพูดพิมพ์ก็ไปด้วยฉันขอใช้ด้วยอะไรแบบนี้นะ เรียกว่าอยากจะใช้ทุกยี่ห้อแล้วเวลาส่งมาเนี่ยนะ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นคนที่ถ้าของที่มันเปิดอยู่มันยังไม่หมดอะค่ะ ความรู้สึกที่จะอยากหยิบอันอื่นมาเปิดเปิดเปิดวางวางไว้มันก็รู้สึกสงสารเขาอะเนอะเขาอุตส่าห์แบบ ทำมาใหม่ แล้วให้เราเปิดมาวางๆรวมกันแล้วก็ปล่อยเขาเก่าก่อนแล้วค่อยใช้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเราเป็นแบบประเภทต้องใช้ให้หมดนะคะหมดเกลี้ยงควักจนแบบกระปุกขาวใสสะอาดแล้วค่อยแบบเปิดอันใหม่อะไรแบบนี้นะนะคะถัดมานะคะถัดมากับแบรนด์สีแดงฝั่งญี่ปุ่นนะคะเห็นหูรู้ยังเห็นถุงสีรู้ยัง <laughs> พอจะรู้แล้วนะนะคะแบรนด์นี้นะคะกับ เอส เค ทู นะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะ เอส เค ทู ก็มีการจัดแคมเปญร่วมกันกับทางอะไรที่แบบเป็นแคมเปญของต่างประเทศด้วยเนี่ยนะคะพิมเองก็ช่วยประชาสัมพันธ์ไปทางแบรนด์ก็บอกว่าอุ้ยขอบคุณมากนะคะที่ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ให้นะก็เลยส่งของมาให้ทดลองใช้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน ลายที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ นะคะหรือว่า Radical New Age Power นะคะ อาร์ เอ็น เอ ตรงนี้เนี่ยมีเป็นตัวเซรั่มอันนึงนะคะแล้วก็ตัวครีมอันนึงสองอันอย่างละอันนะคะเซรั่ม Essence นั่นเองเซรั่มแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น Essential Power Eye Cream แต่อันเนี้ยเข้าใจว่ามันไม่ได้อยู่ใน อาร์ เอ็น เอ เพราะว่ามันไม่ได้มีเขียนไว้ว่าเป็น อาร์ เอ็น เอ นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละคือกระปุกรุ่นเดียวกันเลยกล่องเกิ่งอะไรสีคล้ายคลึงกันหมดนะคะสำหรับ อาร์ เอ็น เอ นี้พิมเองก็ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่คุ้นเคยนะคะมาอ่านมันพร้อมกันเขาบอกเป็นการปฏิวัตินะคะความอ่อนเยาว์เพื่อให้ผิวดูกระชับด้วย เอส เค ทู อาร์ เอ็น เอ Power Radical New Age นะคะเป็นตัวที่เป็นนวัตกรรมด้าน anti-aging ต่อยอดการพัฒนาเทคโนโลยีในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Essential Power นะคะทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกเขาก้าวไปอีกขั้นแล้วเพื่อการลดเลือนริ้วรอยวัยล่าสุดเลยนะคะเพื่อจะปฏิวัติความอ่อนเยาว์ให้กับผิวของเรานะคะตัวนี้เนี่ยจะเข้าดูแลฟื้นฟูนะคะฟื้นบำรุงความกระชับของผิวอย่างล้ำลึกนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งความกระชับของผิวทั้งแนวยาวแล้วก็แนวขวางด้วยนะคะคือเขาเรียกว่า length wise firmness แล้วก็ cross wise firmness คือได้ทั้งคู่นะคะด้วยการฟื้นฟูเซลล์ผิวแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของชั้นโปรตีนของเซลล์ผิวในทุกๆชั้นเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆสำหรับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งริ้วรอยต่างๆปัญหาการสูญเสียความกระชับของผิวความแห้งกร้านริ้วรอยบางๆริ้วรอยลึกๆผิวซีดไม่มีชีวิตชีวาผิวขาดความอบอุ่นนะคะผิว ผิวขาดความอบอุ่นป่ะเมื่อกี้พูดแบบนี้ป่ะผิวขาดความยืดหยุ่นนะคะรูขุมขนกว้างอย่างเห็นได้ชัดผิวหย่อนคล้อยผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียนผิวรูปทรงของผิวหย่อนคล้อยไม่ได้รูปคือเรียกว่าใครก็ตามที่แบบมีปัญหาเรื่องผิวที่แบบมันมาถึงจุดที่แบบมันเพราะมาพร้อมกับอายุแล้วอะค่ะอันนี้น่าจะเป็นคำตอบนะคะสำหรับตัวครีมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะเอาราคาเลยแล้วกันนะเอาราคาเลยนะคะสำหรับตัว อาร์ เอ็น เอ Power Radical New Age ตัวนี้นะคะที่เป็นตัวครีมเนี่ยนะคะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะซึ่งอันเนี้ยพิมเข้าใจว่า ห้าสิบมิลลิลิตร ถูกละอันนี้ขนาด ห้าสิบ กรัมเนี่ยนะคะราคา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะแต่เขามีขนาดใหญ่ด้วยที่ แปดสิบ กรัมนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะแล้วก็สำหรับตัวที่เป็น Essence นะคะขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่วนอันนี้นะคะขนาดใหญ่ ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะส่วนเจ้าตัว Essential Power Eye Cream ตัวนี้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าตรงนี้ไม่ได้ติดราคามาที่ข้างๆ แล้วก็ Press Kit ไม่ได้ include มาด้วยนะคะ เพราะนั้นต้องขออภัยที่ไม่สามารถให้ราคาได้แต่สามารถไปสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ลองใช้ลองเนื้อลองดมลองกลิ่นกันก่อนทากันดูซิว่ารู้สึกยังไงนะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ เอส เค ทู ได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณทาง เอส เค ทู มากนะคะ ที่กรุณาส่งมาให้ทดลองนะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะ ยังอยู่ญี่ปุ่นกันอยู่นะคะ ยังอยู่ญี่ปุ่นกันอยู่ จะบอกว่าเอกสารประกอบของแบรนด์นี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ คือดราม่ามากๆนะคะ คือคุณดูสิ คือเขามาจากญี่ปุ่นค่ะ แล้วเวลาที่แบบญี่ปุ่นเขาอะไรเขาจะแบบว่ามีการ์ตงการ์ตูนใช่ป่ะ อันนี้ก็คือแบบ ตอนแรกคิดว่าอ่านการ์ตูน พอเปิดเข้ามาหุยมันเป็นแบบ มันเป็นการ์ตูนจริงๆค่ะ เป็นการ์ตูนจริงๆ คือต้องเปิดย้อนสินะ แต่พิมก็ไม่สามารถ โอ้ เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเลย คือแบบว่าผลิตภัณฑ์อธิบายผลิตภัณฑ์ด้วยการอ่านการ์ตูนเลยอะค่ะ พิมพ์นี้แบบ อือหือเขาคิดได้นะคะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่ามานาร่านะคะ มานาร่านี่ หันด้านนี้เห็นไหมมานาร่านะคะ ตัวนี้ที่เขานำมาให้ทดลองใช้นะคะ คือ Hot Cleansing Gel นะคะ คือเป็น Cleansing Gel ที่พอแบบพอบีบมาแล้วลงมือแล้วก็พอนวดไปผิวหน้าเนี่ยจะรู้สึกถึงความอุ่นๆของผลิตภัณฑ์เขานะคะ ตัวนี้เนี่ยได้รางวัลคอสเม่อันดับหนึ่งด้วย เห็นปะนะคะ ก็งงไหนตรงไหนคือรางวัลตรงไหนปอมาอยู่ข้างบนนี้นะคะ คือแบบเกือบจะไม่เห็นแล้วนี่ข้ามไปสำหรับอันนี้เนี่ยนะคะ น่าจะอยู่ที่หลอดละประมาณพันกว่าบาท เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทาง TokyoLuxey นะคะ เอามาให้ทดลองตอนที่ไปร่วมงานอีเวนต์ของเขา เขาก็เลยนำมาจากญี่ปุ่นมาให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยู่ญี่ปุ่นก็น่าจะอยู่ที่หลอดละประมาณแบบ สาม สามพันกว่าเยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาประมาณพันกว่าบาทอะไรอย่างงี้เนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณนั้น อันนี้นี่นะคะ จะหน้าตาแบบนี้ก็บีบออกมา จากที่พิมพ์จำ จำความรู้สึกของกลิ่นของอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยนะคะ จะกลิ่นออกแนวพวกแบบมะนาวเกรปฟรุตบวกส้มอะไรพวกเนี้ย ใครที่เคยใช้ตัวพวกที่เป็น peeling ที่เป็นแบบ peeling แล้วมันให้ความรู้สึกอุ่นๆ ไม่ว่าจะเป็นของโอเลนะคะ หรือว่าจะเป็นของเอ่อ ของ Philosophy อะไรพวกนี้ค่ะ ที่เป็น two step ทั้งหลายที่เป็นแบบกระปุกอันนึงขวดอันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นจะมีความคล้ายคลึงกันคลึงกลิ่นจะเป็นสไตล์นั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น cleansing อย่างเดียวไม่ได้เป็น peeling หรือว่าเป็น scrub นะคะ ก็คือเป็น hot cleansing gel เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก น่าลองใช้มากนะคะ นี่เดี๋ยวต้องเอามาลอง แล้วก็จะบอกว่าเขาเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ กล่องด้านในของเขาเนี่ย จะแบบใส่ information ไว้ด้านในคุณเห็นปะ เนี่ย คือไม่เปลืองทรัพยากรเลยนะคะ แล้วก็แบบเป็นรอยประตรงเนี้ย เพื่อให้เราแบบฉีกออกปุ๊บแล้วก็อ่านได้นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์มานาร่าใครที่ไปญี่ปุ่นก็อาจจะสามารถลองหาซื้อใช้ได้ เนี่ยแล้วก็ยังมีแบบเอกสารประกอบนะคะ คือแบบ เอกสารของญี่ปุ่นเขาก็น่ารักอะค่ะ รูปเลิฟอะไรเขาก็ดูดีไปหมดนะคะ แม้กระทั่งจะบอกว่าแม้กระทั่งตัวที่เป็นแบบ สิ่งอุดตันอะ สิ่งอุดตันยังหน้าตาน่ารักอย่างเช่นสิวเซียนเป็นต้น เดี๋ยวนะ หารูปแป๊บหนึ่ง มีไหม สิวอุดตัน เพราะตอนแรกที่เขาเอารูปมาให้ดูเนี่ยค่ะ สิวอุดตันยังหน้าตาดูดีเลย สิวอุดตันน่ารัก เออตรงนี้ไม่มีแฮะอ่ะไม่เป็นไรนะคะ นี่ไงราคาขวดละ สี่พันหนึ่งร้อยสี่ เยนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าซื้อก็น่าจะแบบได้ราคาประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเนี่ยเขาก็จะมีไลน์ product เขาคือเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวแรก Hot Cleansing Gel ใช่ไหมนอกนั้นก็เป็นแบบสินค้าตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นเลยแบบนี้นะคะนี่แหละนะคะของมานาร่านะคะ ใครที่ไปญี่ปุ่นหรือแบบมีคนอยู่ญี่ปุ่นฝากใครจะซื้อมานะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ส่วนการ์ตูนนี้ที่จะบอกว่าเสียดายมากทำไงดีอะ อ่านก็ไม่ออกเดี๋ยวค่อยๆใช้ Google Translate ช่วยนะจะได้อ่านได้สักทีนะคะจ้าค่ะขอบคุณทางมานาร่าแล้วก็โตเกียวลักซี่มากนะคะสำหรับแบรนด์ถัดมานะคะ มาฝั่งเกาหลีกันบ้างนะคะ กับแบรนด์นี้ค่ะที่ชื่อว่าเซนา ตอนแรกอ่านว่าเสนาก็คิดเอ๊ะมาจากแถวเสนาผลโยธินหนึ่งร้อยมันใกล้ไปไหมนะคะ นี่ไม่ใช่นะคะ นี่เป็นเซนา Marine Plankton นะคะ Water Serum Concentrate เป็น Bioactive Intensive Conditioning นะคะ คือเป็นเหมือนพวกแบบออกแนวน้ำตบอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ด้านหลังเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มเนื้อน้ำเข้มข้นบำรุงผิวหน้านะคะเซนา Marine Plankton Water Serum เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใต้ทะเลลึกนะคะ สิ่งมีชีวิตแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์สาหร่ายต่างๆนะคะ ช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูความชุ่มชื่นนะคะ เป็นกุญแจหลักแห่งการคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวได้รับความชุ่มชื่น อิ่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอนะคะ แล้วก็รักษาระดับปริมาณน้ำในผิว สามารถใช้ทาบริเวณลำคอเช็ดสำลีหรือว่าใช้กับแผ่นมาสนะคะ หยดใส่เม็ดมาสเลยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นของเกาหลีนะคะ ผลิตที่นู่น อันนี้เนี่ยขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มาเปิดตูนหน้าตากันนิดนึงนะคะ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงบ้างนี่หน้าตาแบบนี้ขวดดูดีมากเลย ขวดแบบ อย่างนี้นะคะนี่เออนี่ แล้วเขาก็แบบว่ามีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเซน่าเนี่ยนะคะ มีต้นกำเนิดจากธรรมชาติอันบริสุทธิ์จากใต้ทะเลลึกของเกาะ เชจูประเทศเกาหลี คือจะบอกว่าตอนนี้จนถึงนาทีนี้ก็ยัง in love กับเกาะเชจูอยู่นะคะ จากที่ได้ไปครั้งที่แล้วกับ Bright Industry คือเป็นเกาะที่แบบว่ายังคงความเป็นธรรมชาติอยู่สูงมากเลยนะคะ แล้วเนี่ยเขาก็พูดกับว่าเขาเอาไปไปใช้เทคโนโลยีอะไรต่อมีอะไรประเภทนี้นะคะ เข้ามาเป็นตัวช่วยทำให้ตัวนี้มันมีคุณสมบัติในการช่วยบำรุง แล้วก็เก็บกักความชุ่มชื่นให้กับผิวของเรานะคะทำให้รักษาสมดุลสามปัจจัยของความกระจ่างใสชุ่มชื่น แล้วก็ยืดหยุ่นยกกระชับด้วยอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ โอเคเขาบอกว่ามีความพิเศษตรงที่จะช่วยให้พลังงานแก่เซลล์ผิวนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานให้ผิวได้รวดเร็วทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแก้ฝ้ากระผิวสีคล้ำนะคะ กระตุ้นเมตาบอลิซึมของเซลล์เนี่ยให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น จึงเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อย่างรวดเร็วสูงสุดเลยทีเดียว แล้วก็ปกป้องเซลล์จากมลภาวะไม่ว่าจะเป็นแสงแดดอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เช่นกัน anti free radical นะคะ ต้านอนุมูลอิสระป้องกันเซลล์เสื่อมสภาพ แล้วก็ป้องกัน ฝ้ากระต่างๆ ให้มันดูจางลงได้นะคะ เพิ่มความแข็งแรงความยืดหยุ่นให้กับเซลล์นะคะ เสริมสร้างคอลลาเจน แล้วก็ปกป้องซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ของเซลล์ให้สมบูรณ์ เพื่อลบและเลือนริ้วรอยต่างๆเราไปนะคะ แล้วก็คงความบรรทัดที่สำคัญมาก คงความสาวใสไว้ให้ผิวของคุณดูอ่อนวัยลงนับสิบปีนะคะโอ้โหอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ทั้งทาทั้งกินในขวดเดียวกันเลยก็ได้นะคะ พิมจะได้แบบว่าขอใสไปนานๆนะคะ ไม่อยากไม่ใสเลยนะคะ อ่ะละค่ะ ก็เป็นของแบรนด์เซน่านะคะ เข้าใจว่าน่าจะวางขายใน พวกแบบวสันต์อะไรอย่างนี้ไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้ระบุมานะคะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวล คุณสามารถไปเช็คใน Info Box ด้านล่างของพิมพ์ได้เสมอนะคะสำหรับแบรนด์ที่แบบว่าบางทีใหม่มากจนไม่แน่ใจว่าวางขายที่ไหนอะไรยังไงนะคะ สามารถเช็คที่ข้างล่างได้เลยนะคะว่าเขาวางขายที่ไหนเอ่ยนะคะ ก็ใส่ไว้ให้เต็มที่นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทางเซน่ามากๆนะคะ ที่เอานี้มาให้พิมพ์ได้มีโอกาสลองใช้นะคะ เพราะว่าพิมพ์ก็อยากจะผิวดูอายุลดลงถึง สิบ ปีเช่นกันนะคะ มาถึงแรกถัดมานี้ตอนรับมานะงงมากเลย เอ๊ะ เราสั่งของอะไรจาก iTrueMart หรอนะคะ เพราะว่าเนี่ยส่งมาเป็นกล่องแบบของ iTrueMart นี้นะคะ เอามาส่งแบบไม่ใช่ส่งไปรษณีย์นะ เหมือนมี Messenger มาส่งให้อะไรประมาณนี้นะคะ พอเปิดมาข้างในค่ะ จริงๆแล้วคือเป็นของทางนีเวียนะคะ เป็นคนส่งมาให้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของนีเวียเนี่ยมีขายแล้วนะคะ มีจำหน่ายแล้วที่ iTrueMart นะคะ สามารถที่จะเข้าไปคลิกลองดูได้นะคะ เขาบอกว่ามี Exclusive Voucher จาก iTrueMart จำนวน สามร้อย บาทนะคะ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเลยนะคะ เพียงกรอกส่วนลดนะคะ โค้ดส่วนลดตรงนี้อ่ะคุณลองดูเนี่ยค่ะที่อยู่ในกรอบสีเหลืองๆนะคะ เผื่อจะไปลองกดจิ้มซื้อกันดูนะคะ พิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา เป็นโค้ดสำหรับ blogger คนไหน คนไหนหรือว่าทุกคนใช้โค้ดเดียวกันก็ไม่เป็นไร ไม่สำคัญเพราะยังไงคือพิมพ์ต้องบอกตรงๆ เวลาที่มันมีแคมเปญมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็ไม่ได้ได้อะไรนะ คือแค่นำส่วนลดมาให้คุณเท่านั้น พิมพ์ไม่ได้ได้ส่วนแบ่งจากส่วนที่เขาหักจากยอดขายหรืออะไรนะ อันนี้อันนี้พูดกันตรงๆนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ คือจะต้องซื้อของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะนำโค้ดตรงนี้นะคะ ไปใช้เพื่อกรอกเป็นส่วนลดรับส่วนลด สามร้อย บาทได้นะคะ อ๋อโอเคนะคะ ก็ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะคะอ่าละค่ะสำหรับต่อมานะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ นีเวียเนี่ยจัดทัพโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ฉลองเปิดร้านกับทาง iTrueMart นะคะ ด้วยการจัดเซตอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้แล้วเขาบอกว่านีเวียเป็นแบบแบบก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะ ทีนี้ iTrueMart ข้อมูลเกี่ยวกับ iTrueMart ดีกว่า เขาบอกว่า iTruMart เนี่ยนะคะเป็นศูนย์ช้อปปิ้งออนไลน์จากแบรนด์ระดับเอเชียนะคะอินเตอร์ที่ถูกลิขสิทธิ์นะคะพร้อมการซื้อขายแบบธุรกิจสู่ลูกค้าคือ business to customer เลยนะคะก็จะทำให้ได้ราคาที่แบบว่าดีขึ้นแบบไม่ต้องมีคนกลางอะไรแบบนี้นะแล้วก็สามารถช็อปได้ในทุกๆวันนะคะคุ้มสุดเลยกับสินค้าที่ให้เลือกหลากหลายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเป็นแบรนด์ของแท้จากผู้ผลิตแน่นอนนะคะแล้วก็ส่งไวนะคะให้คุณไม่ต้องรอนานนะคะภายใน สองถึงเจ็ด วันขึ้นอยู่กับสินค้าแล้วก็ระยะทางนะคะแล้วก็ตรงนี้พูดมาเพิ่มเติมอีกว่า วิธีการสั่งซื้อกับ iTruMart นะคะก็ง่ายๆนะคะเพียงเข้าสู่เว็บไซต์ login แล้วก็ค้นหาของที่คุณต้องการกรอกที่อยู่จัดส่งนะคะแล้วก็เลือกวิธีชำระเงินแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะคะสำหรับวิธีจ่ายก็ง่ายทั้งได้บัตรเครดิตบัตรเดบิตผ่าน เอ ที เอ็ม นะคะพวก iBanking เคาน์เตอร์ธนาคารเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะหรือว่าจ่ายในวันที่มาส่งของก็ได้เช่นกันนะคะในการจัดส่งเนี่ยนะคะในกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ สองถึงห้า วันนะคะนอกพื้นที่กรุงเทพอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะโดยมีการจัดส่งสองแบบนะคะคือ door to door delivery คือจัดส่งถึงบ้านคืออย่างของพิมพ์เนี่ยค่ะคือไม่ได้มีสติกเกอร์ของแบบไปรษณีย์อะไรอย่างนี้นะคะคือเป็น messenger มาส่งให้ที่บ้านหรือแบบที่สองคือจะเป็นลักษณะลงทะเบียนกับไปรษณีย์นะคะส่งเป็นแบบ อี เอ็ม เอส นะคะอ่านี่ต้องขอบคุณทาง นีเวียมากนะคะที่ไม่ใช่ว่าแค่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เฉยๆนะคะแต่ว่าแนะนำ service ใหม่ๆดีๆด้วยนะคะแทนที่จะแบบว่าบางทีเราก็อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นีเวียหลายๆรุ่นหลายๆแบบถูกไหมบางทีเราเข้าไปในเซเว่นนะคะเราก็จะได้บางรุ่นบางแบบแล้วก็ขนาดจะเล็กๆนิดนึงทีนี้บางคนบอกฉันไม่ไหวขี้เกียจจะแบบว่าไปใช้ขวดเล็กขวดน้อยอยากจะใช้ขวดแบบที่มันเป็นไซส์เต็มแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะก็สั่งจากทาง iTruMart เลยนะคะให้เขามาส่งให้นะคะสะดวกกว่าเราก็จ่ายเงินในวันที่เขามาส่งก็ต้องจ่ายก่อนก็ได้นะเออนะคะตัวนี้ที่ส่งมาให้เนี่ยนะคะนี่จะเป็นตัว Extra White Firming Body Lotion Treatment นะคะที่มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบนะชอบตัวนี้เพราะว่ามันเป็นขวดปั๊มเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งกันที่มันเป็นขวดแบบเออเป็นหลอดหัวคว่ำอย่างนั้นนะคะแบบนั้นก็โอเคนะแต่คือพอเจอที่มันเป็นหัวปั๊มแล้วรู้สึกว่าใช้อันนี้ให้หมดแล้วเอานั้นมาบีบใส่อันนี้ <laughs> จะได้แบบว่าใช้หัวปั๊มตลอดนะคะเพราะความรู้สึกมันคือสะดวกนะคะแล้วก็มีตัวนี้ค่ะ Makeup Clear Cleansing Water นะคะซึ่งจะบอกว่าตัวพิมเองอ่ะใช้สูตรที่เป็นสีเขียวด้วยซ้ำสีเขียวคือสูตรสำหรับคนที่แบบผิวเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใช้แล้วก็ไม่ได้แห้งค่ะตอนนี้คือเจ้าตัวสีเขียวพิมเหลือเท่านี้แล้วอะพิมว่า coming soon video tag empty น่าจะต้องมาแน่นอนนะคะเพราะชอบมากๆแล้วก็อันถัดมา <laughs> จะบอกว่าทุกวันนี้ใช้อยู่นะเพราะว่าพิมไม่ได้ฉีดโบท็อกที่จักแร้มาแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะนานพอสมควรแล้วเพราะนั้นคือร่างกายพิมเนี่ยเผาโบท็อกซ์เร็วซะด้วยนะคะเพราะนั้นมันก็จะเริ่มแบบมีกลิ่นมีน้ำเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยกลับมานะคะดังนั้นเนี่ยการใช้โรลออนก็เรียกว่าต่อเนื่องนะคะพิมใช้ทั้งแบบที่เป็นลูกกลิ้งนะคะลูกกลิ้งรุ่น คิว สิบ ของเขาอะเพราะว่ามีช่วงที่แบบว่าจักแร้มันดูดำๆเห็นปะเป็นจุดๆอย่างเงี้ยนิดนึงก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าสาเหตุอะไรแต่ก็พยายามลองใช้ product ที่แบบว่าใกล้ตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะแบบว่า ไปเลเซอร์เลเซอร์ทำอะไรเวอร์ขึ้นเยอะไปกว่านั้น อาจจะลองสครงสครับอะไรอย่างนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะที่มันเป็นสเปรย์ระงับเหงื่อ แล้วก็กลิ่นตัวเนี่ยนะคะ รุ่น Pearl and Beauty Smooth and Beautiful Underarms เนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆพิมก็มีอีกหนึ่งขวดนะอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนี่ยนะคะ คือใช้อยู่แล้วนะคะ ใช้อยู่แล้วคือแล้วแต่ว่าวันไหนสะดวกอันไหนอะไรแบบนี้อันนี้ก็เลยให้มาอีกขวดนึงคือแบบ มันขาดไม่ได้นะที่เป่าจักแร้เนี่ยมันต้องเป่าให้ตลอดนะคะ มันจะได้แบบว่าตัวหอมตลอดเวลานะบางทีมันก็หอมมากพอที่จะไม่ต้องใช้พวกเออ เขาเรียกอะไรน้ำหอมแล้วเนอะถ้าเกิดเราไม่ได้ไม้อะไรมากมายนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีตัวนี้ที่แบบ ลองกี่อันกี่รุ่น คือจะบอกว่าที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ออกมาหลายรุ่นหลายอะไรอย่างนี้มากแล้วนะ แล้วก็ใช้หลายอันมาก แล้วก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ว่าจะใช้ครั้งไหนมันก็ดีนะคะ คือเรียกว่าเจ้าตัวนีเวียที่มันเป็นรุ่นนี้นะ Nivea Sun Whitening เนี่ยนะคะ กับไอ้เจ้าตัว Garnier เมื่อสักครู่เนี้ยที่ให้ดูเดี๋ยวนะ หยิบขึ้นมาก่อน ที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสอง สองยี่ห้อนี้เนี่ยนะ รุ่นใกล้ๆเคียงกันเนี่ยนะ คือแบบว่า ไล่บี้สูสีกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขนาดบรรจุก็เท่ากันคืออยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร อ่ะ แล้วก็เนื้อเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลย คือพิมพ์ว่าทั้งคู่ดีทั้งคู่สูสีสุดๆเลยนะคะ ใครชอบอันไหนใกล้อันไหน หยิบอันไหนได้ก็อันนั้นแหละนะ บางทีแบบอุ้ยจะไปซื้อไอ้หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ย เจออันไหนก็ซื้ออันนั้นได้เลยนะคะ ถือว่า work ทั้งคู่ แล้วก็มีในส่วนของคุณผู้ชายให้มาด้วยนะคะ ถึงสามชิ้นด้วยกันนะคะ คือจะเป็นรุ่น Anti Oil อ่ะโอเค อันนี้เป็นรุ่นสำหรับผิวมันนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นสำหรับผิวมัน อันนี้จะเป็น Anti Oil and White นะคะ คุมความมันยาวนานขาวใสไม่ไวต่อแดดนะคะ ยู วี นะคะ สิบ เท่าเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวครีมนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นโคลนโฟมนะคะ เข้าใจว่าเป็นโฟมล้างหน้าที่แบบว่ามีสีดำๆ แต่ว่าพอล้างเสร็จฟองเฟิงอะไรเสร็จมันก็จะเริ่มค่อยๆเทาๆแล้วก็ขาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ พอล้างน้ำเสร็จก็กระจ่างใสพอดีอะไรอย่างเงี้ยเนอะเออ จริงๆเหมาะสำหรับคุณผู้ชายเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าบางทีพวกนี้กลิ่นมันจะสดชื่น ขอดมเลยแล้วกัน เปิดเลยนะ หมุนออกไหม ไม่ออก โอเค เนี่ยใช่ของผู้ชายอะกลิ่นมันจะออกแนวแบบสดชื่นแบบ แบบ แบบ ไม่รู้จะพูดไง ใครเคยดมน้ำหอมผู้ชายแบบ สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือแบบพวกแบบดาวิดอฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันจะแบบทำนองนั้น พอดมเสร็จ เหมือนแบบลงทะเลมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับอีกอันนึงนะคะ ของน่าจะของคุณผู้ชายเหมือนกันนะ อันนี้พิมคิดว่าน่าจะของคุณผู้ชายนะ เนี่ยมันเป็น Nivea Men อ่ะเนี่ย Nivea Men งง งงเองนะคะ Nivea Men ตัวนี้ Extra White นะคะ Quick Water Break Serum นะคะ ซึมเร็วทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ Nivea ที่เป็นประเภทแบบลักษณะครีมน้ำแตกนะคะ พอทาปุ๊บแพะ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 แล้วมันก็จะแบบดูเป็นน้ำน้ำขึ้นมาบนผิวอะไรอย่างเงี้ยนะ หูยจะบอกว่า ไอ้เจ้า Garnier เมื่อสักครู่ตรงนี้นี่คือแห้ง matte เลยนะคะ matte เลยนะ เอออะนะคะ ก็ขอบคุณทางนีเวียมากนะคะ ที่กรุณาส่งสินค้าหลายตัวมากนะคะ มาให้พิมพ์ทดลองใช้นะคะ แล้วก็ยังเนี่ยแหละ เดี๋ยวไว้ต้องลองไปคลิกดูหน่อยซิ เดี๋ยวเสร็จจากวิดีโอนี้เราไปคลิกดูเลยนะ iTrue มานะคะ ว่าในนั้นเขามีอะไรบ้าง นอกจากนีเวียเข้าใจว่าน่าจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายด้วยเช่นกันนะคะ อืม